ฟังแล้วใช่ใน 91 Talk
มาคุยกันต่อในช่วงเวลา 91 Talk นะคะ สัญญาณจุ๊บแจงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นันโอ้โหวันนี้มาอย่างเรียกว่าเป็นวันที่คนไทยหลายคนตื่นเช้า
ค่ะ นะ
มากๆ
หลายคนไม่เคยตื่นเช้าก็ต้องแหละวันนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่โอ้ตื่นเช้าจริงๆตื่นเช้าเพราะว่า
ค่ะ
บางคนนะเขาไปรอบางคนที่ไม่สามารถที่จะเรียกว่ายืนยันตัวเองได้เนี่ยก็จะไปรอที่ธนาคารค่ะพี่นันตีสี่ตีห้าตามธนาคารนี่ก็เยอะนะคะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
ตามหน้าแบงก์หน้าธนาคารต่างๆเนี่ยก็เยอะนะโดยเฉพาะที่ธนาคารไทยเราเยอะทีเดียวค่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็ไอ้คนที่เขารอที่จะเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะกดในช่วง6
กรุงไทยอืม
โมงเป็นต้นไปนี้ก็เยอะทีเดียวเพราะว่าการลงทะเบียนของโครงการคนละครึ่ง
ค่ะ
plus นะคะวันนี้เป็นวันแรกค่ะพี่นันโอ้ต้องยอมรับว่าได้รับการได้รับเสียงตอบรับ
ค่ะ ดีมาก
มากทีเดียว
แล้วจุ๊บแจงบอกวันนี้วันแรกใช่ไหม
มากจริงๆใช่
พี่ว่าวันนี้วันสุดท้ายด้วย
ใช่
<laughs> ไม่ใช่วันแรกอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าชั่วโมงที่แล้วท้ายชั่วโมงเนี่ยนะ
อ่าค่ะ
สิทธิ์เหลืออยู่ประมาณ 700,000 กว่า
เท่าไหร่ค่ะ
นะ เอาเดี๋ยวทีมงานอัปเดตล่าสุดให้หน่อยนะ
700,000 ใช่ไหมคะ ดูล่าสุดเพราะว่าตอนนี้
ว่าเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
บ่าย 2:35นะคะตอนนี้ก็เท่าไหร่
มาแล้วจุ๊บมาแล้ว
เท่าไหร่คะพี่นันเท่าไหร่คะ
เหลือ
โอ้
507,465 สิทธิ์เท่านั้น
โอ้โห
จะไม่หมดภายในวันนี้ได้ยังไงอ่ะเนาะ
500,000เนี่ย <laughs> เนาะแต่สิต้องยอมรับว่าเนี่ยได้รับเสียงตอบรับแล้วก็ขานรับกับโครงการนี้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือตั้งแต่เปิดระบบมาช่วง6
ค่ะ อืม นะ
โมงเช้าค่ะพี่นันโอ้คนไทยจริงๆนะคะทาง
อืม
แอปของกรุงไทย Next นะคะเขาก็มีการ
ค่ะ
มาบอกในเรื่องของความคืบหน้าความเคลื่อนไหวนะคะบอกว่าเปิดครึ่งวันและครึ่งชั่วโมงแรก 30 นาทีนะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วกว่า5 ล้านคน
โอ้โห
ตื่นขึ้นมาบอกว่า5 ล้านคนแต่ไม่ได้แล้วพี่
ก็
ไม่ได้
<laughs> ต้องรีบเลย แต่ว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยพี่ไม่ได้ตามข่าวต่อเนื่องนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยมีแบบช่วงเวลาไหนที่เว็บมันล่มบ้างหรือเปล่ามีไหม
ค่ะค่ะ คือจะมีช่วงเช้าช่วงมีช่วงเช้าช่วงแรกคือช่วง6
รอบเนี้ย
โมงเช้าค่ะเวลาช่วงประมาณสักชั่วโมงกว่าๆที่ระบบ
ค่ะ อ๋อ
มันจะล่มเพราะว่าการเข้าไปยืนยันสิทธิ์นะคะในระบบของแอปเป๋าตังเนี่ยมันจำนวนมากนะคะเข้าไปทำให้
ค่ะ อืม ค่ะ
แอปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาล่มไปก็ประมาณใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงหน่อยๆค่ะพี่นันนะคะหลังจาก6
อ๋อค่ะ
โมงเป็น7 โมงกว่าเพราะแจงเนี่ยไปลงทะเบียนช่วง7 โมงครึ่งประมาณ7
อืม
โมงครึ่งก็
ค่ะ
เข้าแอปได้ปกติเปิดปุ๊บแอปปั๊บแล้วก็กดอีก
อืม
สัมผัสอีกตัว
ค่ะ
พัดอีกหนึ่งแล้วก็ยืนยันได้เลยทันทีไม่ได้ยุ่งยากไม่อะไรเลยนะคะ
คือคนที่เคยใช้สิทธิ์แล้วเนี่ย ฟังดูไม่ยุ่งยากอะไรใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่แค่ไปยืนยัน
แต่คนใหม่เนี่ย ดูมีปัญหากระจุกกระจิกอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะจุ๊บ
โอ้มากเหมือนกันค่ะมากเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะใครที่ไปลงทะเบียนที่อาจจะ
อืม
ผ่านทางแอปโทรศัพท์ก็ดีนะคะบอกว่าเนี่ยต้องไป
ค่ะ
เรียกว่ารอตรวจสอบคุณสมบัติ3วันอ่ะรอตรวจสอบเพื่อจะแจ้งผลอีก3วันในห้างแจ้งมา
จะทันไหมเนี่ย
ไม่มั่นใจ
จะทันไหมอะ
มานั่นไม่คือระบบบอกว่าจะทำการตรวจคุณยืนยันมาแล้วระบบจะทำการตรวจสอบภายใน3วันบางคนก็ไม่มั่นใจ
อ๋อตรวจสอบก่อนอีกที อาจจะได้หรือไม่ได้ใช่ไหม
แล้วมันได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ทำอีกครั้งทำอีกครั้งทำอีกครั้งจนแอปกรุงไทยไอ้ next ค่ะเขาแจ้งว่าไม่ต้องไปทำซ้ำคือเขารับทราบแล้ว
ค่ะ ก็ ดีนะแอปก็ไม่ด่ากลับมาทำอะไรซ้ำๆซากๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่
ไม่มีนะไม่มี
ใช่ ใช่ในขณะที่ตามธนาคารต่างๆณขณะนี้ก็เชื่อว่าก็ยังมีประชาชนอีก
ค่ะ
หลายหลายคนนะคะหลายสิบหลายคนเหมือนกันที่เข้าไปรอเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ
ดำเนินการในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์นะคะยืนยันตัวตนนะคะ
ค่ะ
ผ่านทางธนาคารเพราะบางคนก็เขาก็ไม่ได้มั่นใจในเรื่องของระบบหรือเพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่ไม่อยากยืนยันเพื่อความมั่นใจเต็มที่นะคะ
อืม อืม ค่ะ นะ
ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อเช้าตอนสายๆก็เดินออกไปดูตามแบงก์ต่างๆนี่ขนาดใจกลางกรุงค่ะพี่นันก็ยังมี
ค่ะ ปรากฏว่า อืม
ประชาชนไปรอเพื่อที่จะให้ทางธนาคารเนี่ยยืนยันนะคะยืนยันสิทธิ์ตรงนี้ให้นะคะก็ยังมีอยู่ค่ะ
นี่พี่จะบอ กว่าพี่อะขับรถมาทำงานนะเราต้องผ่านแบงก์กรุงไทยสาขาพหลโยธินเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ตอนประมาณสักเที่ยงกว่าๆเนี่ยนะมองเข้าไปในแบงก์กรุงไทยเนี่ยไม่มีที่ยืนเลยอะไม่มีที่ยืนแบบอยู่กันแน่นเลยนะแล้วบันไดหน้าธนาคารล้นออกมาอีก20-30คนน่ะ
ค่ะพี่นัน โอ้โหเห็นไหม ใช
นะคะซึ่ง
่ ใช่
ตรงเนี้ย ต้องขอบอกเลยนะว่าคนไทยเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบว่าคือ เรามักจะชอบทำอะไรวันท้ายๆอะจุ๊บ
ค่ะ
ไอ้การยืนยันตัวตนการแบบว่าเข้าแอปหรือว่าโหลดแอปแล้วมีปัญหาเนี่ยนะมันสามารถไปเคลียร์กับทางแบงก์กรุงไทยได้ตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ก่อนใช่ใช่ใช่ก็เขาก็มีประชาสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ว่าคุณสามารถโหลดแอปไว้ก่อนได้เลย
ตั้งนานแล้วนะ ใช่ เออเตรียมความพร้อมก่อนได้
โหลดแอปเป๋าตังอะไรไว้ก่อนไว้เลยอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าหากไม่เป็นจริงๆหรือไม่ได้จริงๆค่อยมานะคะทางที่ทางแบงก์เขาดำเนินการให้ซึ่งก็จะเห็นหลากหลายรูปแบบต่างจังหวัดเนี่ยบางพื้นที่เขาต้องใช้
ค่ะ นะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่วัดอะพี่นันที่อำเภอพิมาย
ใช่ใช่วัดเป็น center เลย
อ่า
นะ
ใช่ใช่กรุงไทยต้องไปเปิดจุดบริการที่วัดเลยเพราะว่า พื้นที่เขาไม่พอนะคะ
ค่ะ
ตามห้างต่างๆตอนนี้ก็แบบโหไปรอด้วยนะคะก็
ด้วย อืม คือเรียกว่าถ้าเจอตัวพนักงานแบงค์เนี่ยทุกปัญหาจบใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยต้องมารวมกันที่แบงก์ก็เลยอยากจะบอกว่าสมมติอนาคตข้างหน้านะถ้าเราจะมีโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ค่ะ จบใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังเตรียมตัวเนิ่นๆนะคะหลายๆท่านอยากให้เตรียมตัวเนิ่นๆแบบมันมีปัญหาอะไรโหลดแอปไม่ได้หรือว่ามันติดขัดอะไรยังไงรีบไปที่แบงก์แล้วเราจะไม่ต้องเจอสถานการณ์ที่แบบว่าเหนื่อยอะจุ๊บ
ใช่ใช่ อ่า ใช่
คนแบบว่าโอ้โหต่อคิวกันยาวมากบางทีแบบว่ารออยู่ในแบงค์ไม่ได้ออกมายืนรอข้างนอกแดดก็ร้อนๆเนี่ย
ค่ะ โห ค่ะ ใช่ใช่
เหนื่อยนะบางคนสูงอายุด้วยเนี่ยโอ้โหเป็นห่วงจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะ
โอ้โหนี่ หลายคนไปรอตั้งแต่ที่บอกคือตี 5 ตีอะไรเงี้ยตี
เออ
5 6 โมงและที่สำคัญก็คือแบบ
เออนั่นน่ะสิ
มันโหเห็นภาพแล้วก็แบบ
อืม
นะก็แต่ก็ยืนเหนื่อยแทนเหนื่อยแทนนะคะแต่ก็ยัง
เหนื่อยแทนเหนื่อยแทน นะ ก็คือนี่แหละเราไปรอแบบไฟจี้ก้นน่ะรอวันสุดท้าย่
ค่ะ ใช ใช่
วันนี้แล้วคือบอกวันนี้วันแรกใช่ไหมหลายคนอาจจะบอกก็มาทำวันแรกไง
ใช่ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นวันสุดท้ายด้วยคุณผู้ฟังเพราะว่าลงกันแบบพึบพับพึบพับแบบโอ้โหไวมาก
โอ้โห ค่ะเพราะว่าตามสื่อเองก็มีการรันตลอดเลยว่าเนี่ยคือ9
อืม
โมงแล้ว
ค่ะ
20 ล้านสิทธิ์เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เนี่ยคนก็ยิ่งแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องไปก็เลยทำให้เป็นภาพที่เห็น
นะ อ๋อ นะ
ภาพที่เห็นหรือเปล่าพี่นันนะคะเพราะว่า
นะคะ
ค่ะเพราะว่า20 ล้าน
อืม
20 สิทธิ์
20 ล้านสิทธิ์ทั้งหมด
20 ล้าน 20 ล้านสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือมันก็
นะ ค่ะ เหลือ 500,000 กว่า
นะครึ่งแสนเหลือ500,000 กว่าแล้วนะคะก็
นะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับขั้นตอนหรือคนที่กำลังรอในเรื่องของการลงทะเบียนตรงนี้อยู่นะคะพี่นัน
นะ เดี๋ยวนะจุ๊บพอเราคุยกันไม่กี่นาทีนะมาอัปเดตล่าสุดอีกหนึ่งที
ล่าสุดนี้
นะคะล่าสุดจากตัวเลข5ล้านลงมาแล้วคุณผู้ฟัง
ลงไป เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ 4,600,000 ขออภัย
โอ้โห400,000
468,514 สิทธิ์นะคะก็เอาอย่างนี้นะต้องบอกว่าใครที่ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วยินดีด้วย
โอ้โห ค่ะ
นะคะยินดีด้วยส่วนใครที่ยังไม่เรียบร้อยอีก
ยินดีด้วยใช่ค่ะ
460,000 กว่าสิทธิ์สู้ต่อไปพยายามต่อไปเอาใจช่วยเป็นกำลังใจ
<laughs> ค่ะ
ทีนี้สมมติถ้าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยมาว่าขั้นตอนต่อไปสิจุ๊บเราใช้ได้เมื่อไหร่นะ
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปในเรื่องของสิทธิ์ตอนนี้แต่อยากจะบอกพี่นันอีกเรื่องนึงคือถ้า20 ล้านสิทธิ์ถ้าครบแล้วระบบมันจะปิดทันทีค่ะพี่นัน
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
จะปิดทันทีแล้วก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของการตรวจสอบสำหรับใครที่เพิ่งเข้าโครงการมา
ต้องเช็คก่อนอืม
เป็นครั้งแรก ใช่ต้องมีการเช็คก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น
ค่ะ
ถ้าเข้าแล้วแล้วก็สิทธิ์ไม่ผ่านเนี่ยไอตัวเลขที่มันยังว่างๆไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
ทางท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าก็จะมีการรับเพิ่มเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ารอขั้นตอนในการตรวจสอบคุณสมบัติ3
อ๋อเก็บตกหน่อยอืม
วันยืนยันภายใน 3 วันนะก็ตุ้มๆต่อมๆแต่ก็ยังมีสิทธิ์ <laughs> ยังมีสิทธิ์แต่ถ้าคืออย่างที่บอกคือถ้า20วันนี้20
ค่ะ นะ นะ ค่ะ
ล้านครบ20 ล้านสิทธิ์ครบนะคะจะปิดระบบแล้วก็รอการตรวจสอบใช่ถ้าหากใครไม่ผ่านตรงนี้ก็คือจะต้องรอในเรื่องของการรอบเก็บตกนะก็จะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ระบบปิดก่อน อืม ค่ะ อืม อันนี้ต้องตามข่าวให้ดีเนาะ
ใช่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 
เพราะ ว่าดูจากวันนี้เนี่ยนะคือทุกอย่างมันต้องไวอะจุ๊บพอได้ข่าวปุ๊บเขาให้ทำยังไงต้องรีบอีกแล้วอะนะมันต้องไว
ต้องรีบเลยต้องดู
เนี่ย เยอะกว่านี้ทำไมไม่ให้ทุกคนอะไรเงี้ยเริ่มมีบ่นแล้วนะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ซึ่งทางกระทรวงการคลังเขาก็บอกว่าเขามองตัวเลข 20 ล้านสิทธิ์ตรงนี้เป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้วค่ะพี่นันในส่วนของประชาชนทั่วไปในโครงการคนละครึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
plus นะคะ 20 ล้านสิทธิ์แต่นายกก็มีแพรมๆมาเมื่อเช้าเหมือนกันว่าเนี่ยมันจะมีเฟส2นะรอเฟส2อะไรเงี้ย
อืม ว่า เออนะ
รอเฟส2เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยก็จะไปให้ทางกระทรวงการคลังไปคุยกันหน่อยสิเนี่ยเฟส2ออกมาเนี่ยมันจะแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยแต่เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ความเป็น คนละครึ่งพลัสเฟส2เนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะมีแน่น่าจะมีแน่
นะ อ้าวรอฟังข่าวกันนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
จุ๊บพี่เป็นห่วงอีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือกลุ่มที่แบบว่ากลุ่มที่เคยใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะแต่กลุ่มที่ไม่เคยใช้สิทธิ์เพิ่งจะลงทะเบียนครั้งนี้ครั้งแรกเนี่ยหลายคนแบบเฮ้ยแล้วยังไงต่อได้สิทธิ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อได้สิทธิ์ป่ะ
วันที่ 29 เริ่มใช้เฮ้ยแล้วยังไงใช้ยังไงอะไรยังไงอ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ใช่ อ่า ใช่วัน29เนี่ยคุณรอเลย
อืม
ติ๊งนะมันจะเข้าในบัญ
ค่ะ
เงินจะเข้าใน G Wallet คุณในแอปเป๋า
นะตัวเลขมันจะโชว์ใน G Wallet เลยว่า
ตัง มันจะใช่ค่ะมันจะขึ้นมาเลยค่ะ
2,000 กับ 2,400 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 2,000 กับ 2,400
ใคร นอกระบบภาษีก็ 2,000 ใครอยู่ในระบบภาษีอ่ะ
ใช่
2,400
2,400 2,000 2,400นะคะแล้วก็แต่คุณจะต้องมีเอาเงินของคุณเนี่ยเข้าในบัญชี
แล้วยังไงต่อไป
G Wallet ด้วยค่ะพี่นัน
พอชื่อเขาบอกแล้วไงคนละครึ่งนะ
เพราะว่ามันคนละครึ่งใช่คนละครึ่งนะคะเพราะฉะนั้น
ให้เขาจ่ายฝ่ายเดียวไม่ได้นะ
เราจะต้องเติมตังค์จะเติมตังค์ใน G Wallet ด้วยใครเติมไม่ได้ใครเติมไม่เป็นมันจะมีของ
ค่ะ อืม
ผ่านในแอปของกรุงไทยด้วยก็จะสะดวกหน่อยนะคะมันก็สามารถที่จะดึงเงินตรงนั้นมาได้นะคะ
ค่ะ ซึ่งต้องบอกกันก่อนว่าไอ้การเติมเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเติมทีเดียวสมมติคุณได้ 2,400 จะเติมไม่ต้องเติมทีเดียว 2,400 ก็ได้นะ
ค่ะ ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องใช่
ค่อยๆหยอดทีละนิดทีละหน่อยแล้วแต่จะใช้ก็ได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยก็คือใช้จ่าย400 บาท200 ของเรา200หนึ่งก็ของรัฐใช่ไหมคะที่เขาสนับสนุนมาเพราะฉะนั้นนะคะต่อวันนะคะก็คือวันละ400คือ200ของเรา200ของรัฐนะคะต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็แพมไว้หน่อยเอาเงินเข้าบัญชีไว้นะกันลืมนะคะเวลาไปสแกนไปอะไรตรงไหนใช้สิทธิ์เนี่ยมันก็
ค่ะ ต่อวัน อืม ค่ะ อืม ค่ะ จะไปใช้สิทธิ์อะเนาะอืม
เงินจะเข้าวันที่29นะ 29 ตุลาคมนี้นะคะแล้วคุณจะต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่
ค่ะ อืม
11 พฤศจิกายนค่ะพี่นัน
เดี๋ยวนะ29เอานะโอ้โหตั้งหลายวัน
ใช่
นะคะคือถ้าไม่ใช้ปั๊บเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ใช้ปั๊บคุณจะโดนตัดสิทธิ์เลยคุณจะโดนตัดสิทธิ์ตรงนี้เลยค่ะ
นะ เพราะฉะนั้น11พฤศจิกายนนะถ้ายังไม่เคยแบบกดใช้เลยเนี่ย
คุณจะต้อง ใช
สิทธิ์หายเล่ยนะ
สิทธิ์หายเลยค่ะสิทธิ์หายเลยนะ
ไม่ได้นะต้องรีบใช้นะ
ไม่ใช่เปิดไว้แล้วลืมๆไม่ได้นะคะต้องไปยืนยันโดยการใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่
อืม ค่ะ นะ
11 พฤศจิกายนค่ะ
แล้วก็มีเวลาให้ใช้สิทธิ์ไปจนถึง
นู่นเลย2 เดือนนะคะพฤศจิกาธันวาคมนะคะถ้าหากใครจะใช้หมดก่อนก็
ค่ะ อืม
ทุกวันนะวันละ200 200 200
ค่ะ
ก็นึกดู 2,400 มันได้กี่วันนะพี่นันนะ
นะ คำนวณดูนะคะแต่พี่ว่าสบายๆนะ
ใช่ใช่
2,000 2,400 นะคะหลายคนจะบอกเยอะกว่านี้ยังใช้ได้ทันเลยไม่ต้องห่วง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะคะก็
ใช่
นะให้ข้อมูลกันไว้แบบนี้นะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยใช้สิทธิ์เลยเป็นครั้งแรกของการเข้าโครงการนะ
อ่า ค่ะ
ไปซื้ออะไรที่ไหนได้บ้างเนี่ย
ค่ะ โอ้ เขาจะเน้นในส่วนของร้านค้าที่สนับสนุนในส่วนของร้านค้าต่างๆว่าจะเป็นร้านอาหารบริการ
ค่ะ อืม ค่ะ
แม้กระทั่งไอ้พวกแก๊ปร้านอาหารที่ไปผูกตามแก๊ปนี่ก็ได้เดลิเวอรี่ได้ค่ะพี่นันค่ะสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้
โอ้ได้ด้วย อืม ค่ะแต่ถ้าจะบอกว่าเดินเข้าห้างไปซื้อทีเดียวหมดแบบว่า400 บาทต่อวันเลยไม่ได้นะ ไม่ได้ใช่ไหมในห้างสรรพสินค้านี่ไม่นะใช่ไหม
มันก็จะเป็นส่วนใหญ่ในห้างนี่จะไม่ได้เลยค่ะนอกจากจะเป็นร้านค้าที่อยู่ใน
เออต้องข้างนอก
ร้านค้าอาจจะเป็นร้านค้าร้าน
อืม
SME เล็กๆหรือร้านค้าที่อยู่ในห้างนี่ได้แต่ถ้าเป็น
อ๋อ
ร้านค้าที่เป็นในส่วนของศูนย์การค้าของเขาเนี่ย
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ซูเปอร์ไม่
ไม่ได้
ได้เลยนะคะก็จะเป็นพวกร้านค้าร้านบริการร้านต่างสระผมอะไรเงี้ย
นะคะ อืม ค่ะ
ตัดผมอะไรเงี้ยได้ค่ะพี่นันตรงนี้ได้นะคะร้านน้ำร้านน้ำปั่นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรได้เลยค่ะ
นะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืมค่ะ
นะคือหลายคนอาจจะบอกว่าแม่ 2,000 2,400 จะตื่นเต้นอะไรกันนักกันหนาแต่อยากจะบอกว่าคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ
เออ โอ้ ค่ะ ค่ะ
ใครที่เขาไม่มีเนี่ยเขาไม่มีจริงๆนะ
โอ้ ค่ะพี่นัน
เขาไม่มีจริงๆเพราะฉะนั้นไอ้ 2,400 เนี่ยมันช่วยแบบว่าเฮ้ยทำให้เขามีกินมีใช้มีจ่ายได้แบบ
อืม
ได้ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ค่ะพี่นันนะคะแล้วก็
อืม
จะช่วยได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าแล้วก็ช่วงในเรื่องของปลายปีที่จะถึงนี้ด้วยนะคะก็พยายามที่จะให้มีการเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็พยายามที่รัฐก็พยายามที่จะเอา
ค่ะ อืม ใช่
สามารถที่จะให้เรียกว่ามีเกิดเงินหมุนเวียนในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพื่อให้เกิดความ
ค่ะ
เรียกว่าคึกคักในช่วงของปลายปีนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อือหือ ค่ะ
อย่างที่พี่นันบอกก็คือเงินน้อยเงินมากมันก็สำคัญสำหรับทุกๆคนอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันก็ไป
อืม ใช่ นะ
support กับตรงที่เงินประชารัฐนะคะเงินของบัตรสวัสดิการคนจนในช่วงปลายปีนี้ก็จะออกด้วยเหมือนกันตรงนี้นะก็เชื่อว่าจะทำให้บรรยากาศในการจับจ่ายซื้อของเนี่ยซึ่งเป็นช่วงของเทศกาลด้วยเนาะ
ค่ะ อืมด้วยด้วย ค่ะ อืม
ช่วงเทศกาลปลายปีด้วยคึกคักมาพอสมควรนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะเราจะจบไลฟ์กันนะขออีกรอบทีมงานขออัปเดตอีกรอบนะคะว่าคุยกัน 10 กว่านาทีผ่านไปเป็นไงปรากฏว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ ดู นั่นน่ะสิ อ่า เท่าไหร่คะพี่นัน
จากรอบที่แล้วลงมาเหลือแบบ
โอ้โห
423,586 สิทธิ์นะ
โอ้โหงั้นก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่กำลังรอในการยืนยันตัวเองใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสในครั้งนี้นะคะพี่นัน
ค่ะ นะ สู้ต่อไป นะคะแต่คาดหมายพี่ว่า
นะคะ
ไม่เกิน 6 โมงเย็นน่าจะเรียบร้อยนะ
ไม่ละเกิน เดี๋ยวก็หมดค่ะพี่นันเดี๋ยวไม่ถึง
นะ ใช่ไหม
4-5 โมงนี้ก็หมดแล้วค่ะ
เออเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไปชั่วโมงละประมาณ
<laughs> เนาะ
200,000 กว่า 200,000 กว่า
ใช
พอบ่าย่ต้นๆนี้อัพขึ้นไปแบบ
ใช่
300,000 กว่านะคะเพราะฉะนั้นนี่เหลือ
ใช่
420,000 ไม่ถึง 6โมงเย็นนะน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
แป๊บเดียว แค่วันเดียวไม่ต้องถึงวันที่26นะคะวันเนี้ยวันเดียวหมดค่ะ 20ล้านสิทธิ์นะคะ
นะ ไม่ต้องเลย วันเดียวจบเลย นะคะอันนี้เป็นการสะท้อนให้รัฐบาลได้เห็นว่าพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือเยอะมากเยอะมาก
ใช่ มาค่ะ
นะคะอะไรเนี่ยพูดไป2นาทีทีมงานชี้อีกแล้วทีมงานบอกลงมาอีกแล้วค่ะลงมาเหลือ
อารมณ์
401,000 เอาขออภัย
โอ้โห
ใช่ใช่ 417,266 สิทธิ์นะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เพราะฉะนั้นใครลุ้นอยู่เอาใจช่วยเราจบไลฟ์กันดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวทีมงานส่งมาอีกเดี๋ยวค่อยรายงานในรายการตามปกติก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะพี่นัน ได้ค่ะพี่นันค่ะขอบคุณนะคะ
โอเควันนี้ขอบคุณค่ะจุ๊บแจงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สารพันข่าวสารทุกมุมทุกเรื่องราว ฟังแล้วใช่ใน 91 TALK